สวัสดีครับวันนี้เรามาฟังความคิดเห็นจากแฟนบอลเวียดนามนะครับหลังจากที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองนะครับได้รับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนกรกฎาคมแล้วก็มีชัยชนะหลังเกมของ Hoang Anh Gai Lai ที่ชนะต่อทันหัว เอฟ ซี นะฮะสองประตูต่อหนึ่งไปฟังกันเลยนะครับ มาดูที่ความคิดเห็นแรกกันนะครับเขาเป็นมิตรและอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ ส่วนความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาจะไม่แค่พาไปถึงแค่แชมป์วีลีกแต่เขามีสิทธิ์จะคว้าสามแชมป์ในเวียดนามและพา Hoang Anh Gai Lai ไปเล่น เอ เอฟ ซี อีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไปนะครับเกมที่เหลือเล่นเต็มร้อยเหมือนนัดชิงชนะเลิศ และความคิดเห็นต่อไปนะครับก็มีการแซวกันนิดๆนะครับทิ้งห่างสิบห้าแต้มข้างบนเงียบเหงาข้างล่างเป็นยังไงบ้างฮานอยฮานอย และความคิดเห็นต่อไปนะครับฉันได้เห็นความเป็นกันเองของโค้ชซิโก้และเขาพูดภาษาเวียดนามขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วความคิดเห็นต่อไปก็บอกว่าฉลาดอ่อนน้อมถ่อมตนมีประสิทธิภาพโค้ชเกียรติศักดิ์สุดยอดและความคิดเห็นต่อไปก็บอกว่าหวังว่าปีหน้าจะได้เห็น Hoang Anh Gai Lai เล่น เอ เอฟ ซี นะ และความคิดเห็นต่อไปนะครับตอนนี้สื่อเริ่มพูดถึงวีลีกที่ไม่มีทีมใดหยุด Hoang Anh Gai Lai ได้แม้แต่โค้ชทันหัวก็ยังพูดว่าในเวียดนาม Hoang Anh Gai Lai เหนือระดับทีมอื่นๆไปแล้ว และความคิดเห็นต่อไปก็บอกว่าจากนั้นจะมีการหยุดการแข่งขันจากบอลโลกเกือบสองเดือนหวังว่าตอนนี้จะพัฒนาตัวสำรองให้ดีขึ้นอย่าบาดเจ็บมาละนักเตะทีมชาติทุกคนส่วนความคิดเห็นต่อไปก็มีการพูดถึงโค้ชซิโก้ว่าขอบคุณโค้ชเกียรติศักดิ์ที่ช่วย Hoang Anh Gai Lai กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหวังว่า Hoang Anh Gai Lai จะชนะต่อไป และความคิดเห็นต่อไปก็ได้ออกมาชื่นชมโค้ชซิโก้อีกว่าเกียรติศักดิ์ช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆปีนี้เป็นโอกาสที่ใกล้แชมป์เอามากๆไม่มีโอกาสไหนจะดีกว่านี้อีกแล้ว แล้วความคิดเห็นต่อไปก็ได้เข้ามาชื่นชมโค้ชซิโก้อีกว่าเขาอัธยาศัยดีและมีไหวพริบและมีความสนุกสนานเมื่อเทียบกับโค้ชอื่นๆในเวลาเดียวกันเขาดูดีมีระดับจริงๆภาษาอังกฤษก็ดีโค้ชคนอื่นพูดแต่ภาษาพื้นเมืองและต้องมีล่ามและความคิดเห็นต่อไปนะครับเกียรติศักดิ์กำลังพาทีมไปสู่ เอ เอฟ ซี ส่วนความคิดเห็นต่อไปก็บอกว่าเกียรติศักดิ์เยี่ยมมาก และความคิดเห็นต่อไปก็เข้ามาบอกว่าเขาจะไม่ใช่โค้ชที่ดีในแต่ละเดือนเท่านั้นแต่ยังจะเป็นโค้ชที่ดีที่สุดแห่งปีอีกด้วย และความคิดเห็นต่อไปนะครับฟังโค้ชคนนี้พูดตรงน่าเชื่อถือไม่เหมือนโค้ชชาวเวียดนามบางคนและความคิดเห็นสุดท้ายนะครับรู้สึกดีต่อโค้ชซิโก้มากแม้ว่าเขาจะเป็นโค้ชชาวไทยก็ตาม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์บางส่วนของแฟนบอลเวียดนามที่มีต่อโค้ชซิโก้ของเราหลังจากที่โค้ชซิโก้ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อเวียดนามหลังรับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนกรกฎาคมและพาทีม Hoang Anh Gai Lai ชนะทันหัวได้สองประตูต่อหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ